เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee ทุกๆคนนะฮะวันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการคุยไปเรื่อย อี พี ที่สองแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมาคุยกันในหนัง Aladdin นะครับผมหนัง live action ปี สองพันสิบเก้า นะครับของดิสนีย์นะครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีครับผม อะไรมาถึงก็เพื่อ <laughs> นะครับทักทายกันก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ ทักทายกันก่อนได้นะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับกดแปดหน่อยเดียวกดแปดเพื่อรายงานตัวหน่อยครับแปด แปด แปดตรวจครับแปดตรวจบ้าบอไม่ใช่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่อง Aladdin นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเรื่อง Aladdin เนี่ยผมไม่เคยได้ดูเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า มาก็แบบเออ เขาดูกันเยอะนะครับรายได้ก็ถล่มทลายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แบบอยากจะดูอะไรมากมายนะครับ และในล่าสุดนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาผมก็เออสมัครดิสนีย์พัทแล้วลองไปดูนะครับแล้วพอไปดูก็เออนะครับ รู้แล้วว่าทำไมมันถึงได้พันล้านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้กันนะครับ ไหนใครเข้ามาแล้วรายงานตัวหน่อยนะครับอย่าลืมกดแปดนะครับผม ต่อไปขอเรื่อง Spider-Man หน่อยครับวันก่อนคุยเรื่อง Spider-Man ไปแล้วนะตัว trailer นะครับผม วันนี้มาคุยกันเล่นๆนะครับ รายงานตัวครับสวัสดีครับผม นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มคุยกันเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับผมอ่านะฮะ เข้ามาแล้วก็รายงานตัวหน่อยครับผม หนังเรื่องนี้สนุกครับพี่ใช่ใช่นะครับคือผมเนี่ยไม่เหมือนกับสบประมาทมันก็ว่าได้นะผมเออมันจะไปไปสนุกตรงไหนแค่เหมือนกับรีเมคจากเวอร์ชั่นการ์ตูนอะไรมาแบบนี้นะครับแต่พอดูดูไปเออสนุกมากเลยนะพอดูจบนี้ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับประทับใจจริงๆนะฮะ หนัง Aladdin เนี่ยนะครับก็คร่าวๆก็มันเป็นหนัง live action ของ Aladdin นะครับผม The Musical ด้วยนะครับ ซึ่งมีกายริชี่นะครับเป็นอ่าเขียนบท เอ้ยเป็นผู้กำกับนะครับกายริชี่เป็นผู้กำกับนะครับผมเขียนบทภาพยนตร์อ่าแล้วก็เขียนบทภาพยนตร์ร่วมกับจอห์นออกัสนะครับ สองคนนี้นะครับผมแล้วก็ทุนสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านเหรียญสหรัฐนะครับและรายได้ได้ไปถึงนะครับเก้า ร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญกันเลย อันนี้ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับผม อ่า นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเรื่องราวมันก็คล้ายๆกับเวอร์ชั่นการ์ตูนในปี หนึ่งเก้า เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม ยุค เก้าสิบ นู่นนะครับ ซึ่งในตอนนั้นก็รายได้ก็ถล่มทลายเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ไหนๆใครเข้ามาแล้วนะ สวัสดีครับผม โคตรสนุกเลยเดี๋ยว คุยกันไม่ได้สนุกอะไรมากมายนะครับผม <laughs> คุยกันแบบธรรมดาธรรมดานะวันนี้ เป็นรายการใหม่นะครับผม ขั้นกลางระหว่างอ่าย้อนเรื่องราวโคตรมันก็แล้วกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนเรื่องราวโคตรมันก็ไปดูกันได้นะครับ อ่าเชครับผม ตอนนี้ยังไม่สปอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีสปอยช่วงหลังด้วยนะครับผม สปอยแบบเออสปอยให้ฟังอะไรแบบนี้นะฮะ อ่าเช ซึ่งเรื่องราวนะครับผมของหนังเรื่องนี้นะฮะ เริ่มต้นที่จัสมินนี่แหละนะครับ ไม่ใช่จัสมินสิ เอออาลาดินนะครับผม เป็นพระเอกของเรื่องนะครับ แล้วก็จัสมินเป็นนางเอกนะครับ แล้วก็มีจีนี่ อาบูนะครับ แล้วก็เจ้าพรหมนะครับผมที่เป็นตัวละครเอกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวละครหลักนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเลยนะครับ อาลาดิน พระเอกของเรานะครับผม อาลาดิน อาลาดินนี่นะฮะ อาลาดินพระเอกของเรา แล้วก็มีอาบูนะครับ ก็คือลิงของพี่แกเนี่ยนะครับ ตัวนี้คือลิงของเขา นี่ก็คือเจ้าหญิงจัสมิน แล้วก็วิลสมิธนะครับ พี่เข้มสุดหล่อของเรานะครับผมเป็นยักษ์จีนี่นะฮะ อ่า แล้วก็ไอตัวร้ายก็คือไอจาฟานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเขาเรียกอะไรสุลต่านนะครับ บิดาของเจ้าหญิงจัสมินนะครับ พ่อของนางเอกนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีพี่เสือนะครับผมชอบพี่เสือตัวนี้มาก อยากเอามาเลี้ยงที่บ้านกันเลยทีเดียวนะผม <laughs> บ้าบออะไรครอบไตโอ่งเดียวนะฮะ อยากเล่นเกมกับพี่นะผม เออ ลืมบอกไปนะผมช่องเกมผมเปลี่ยนไปอยู่อีกช่องแล้วนะ อยู่ในช่อง DZee Gamer เลยนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ หาให้นะครับผมช่องเกม เอ่อ เอาลิงก์มาแปะเอาไว้ให้นะครับ เผื่อใครต้องการจะดูนะครับผม ไปดูกันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ่า ขอแชร์ลิงก์แป๊บหนึ่งครับผม อ่า แชร์ลิงก์ไว้เลยนะครับผม สวัสดีนะฮะ มาทันไหมมาทันนะครับผม อันนี้แปะลิงก์เอาไว้เลยนะฮะ ตึงข้อความเอาไว้นะครับผม โอเค ผมตึงข้อความเอาไว้ให้แล้วนะครับ อ่า ไปต่อกัน ไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม อ่า นี่นะครับ ก็ตัวเอกก็ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม พี่ดูไปพร้อมกันครับพี่ โอ้โห ไม่ดีครับ อือหือ มาดูแบบนี้ลิขสิทธิ์ตายเดี๋ยว <laughs> นะฮะ นะครับ ซึ่งหนังเรื่อง Aladdin นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น Rotten Tomato นะครับ นะครับ เปอร์เซ็นต์ความชอบของนักวิจารณ์นะครับ แปดร้อยสามสิบ รีวิวอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าน้อยพอสมควรนะครับ แต่นี่ฝั่งของคนดูนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลย คนดูชอบนะครับ หนังเรื่องนี้ผมก็ยังชอบเลยนะครับ นักวิจารณ์ก็คิดว่าเออมันคงจะบทเก่าๆไปอะไรแบบนี้มั้งครับ แต่ว่าผมว่ามันกลมกล่อมนะ มีแบบ The Musical มีเสียงร้องอะไรไปด้วยนะครับ อาเช แล้วก็ของไอ้นู้ล่ะ นี่นะครับของ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับผม เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกจุดเก้า เต็มสิบ กันเลยนะครับผมจาก สองแสนสี่หมื่นสี่พัน รีวิวนะครับ เรทนะครับผม เออ ได้อยู่นะครับ ใครอยากดูไปดูได้เลยครับผมใน Disney Plus นะครับ เออเป็นหนัง โอ้ย อยู่ใน list อะไรอะ list ยอดฮิตอะไรแบบนี้นะครับผม ผมก็ลองไปดูในนั้นแหละนะครับ นี่นะครับก็คือตัวเจ้าชายนะครับ ไม่ใช่เจ้าชายสินี่ก็คือ Aladdin นะครับผมที่ได้รับพรจากจีนี่มานะครับ ความรู้สึกหลังดูนะครับผมมาพูดกันที่ความรู้สึกกันบ้าง ตอนดูแรกๆนี่ผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าดำเนินเรื่องราวตอนแรกๆมันก็ยังเฉยๆอยู่นะครับผม เพราะว่าผมเคยดูเวอร์ชั่นการ์ตูนมาแล้วก็น่าจะเดาทางได้ไม่ยากนะครับ แต่ดูไปดูมาเออน่าหนุกนะครับ ร่วมดูไปดูมานะครับ ตั้งแต่ได้มาเจอเจ้าหญิงจัสมินนะครับ แล้วก็พระเอกนี่ก็ได้ขโมยนู่นนี่นั่นของเจ๊เกมาอะไรแบบนี้นะครับ เออ พอดูไปก็น่าหนุกนะครับผม ไหนๆลองอ่านคอมเมนต์กันดิ หน้าตาดีนะเนี่ยนะฮะ <laughs> อยากดูเต็มเรื่องดูได้ที่ไหนอะครับ ดูได้ที่ Disney Plus นะครับ อาเท พี่ไม่เล่น Free Fire เหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูช่องเกมว่าผมเล่นอยู่ อ่า เปิดหน้าหน่อยนะครับ โอ้ ไม่กล้าเปิดครับผมอายคนนะครับ <laughs> พี่ทำคลิปตอนไหนครับผม ตอนนี้กำลังเขียนบท อ่า ด็อกเตอร์ออกเตเวียสอยู่นะครับ ออกโตปัสนั่นแหละนะครับ รอก่อน รอก่อน รอย้อนเรื่องราวก่อนนะครับผม โอเคครับ ไปกันต่อเนื่องเลย ความรู้สึกนะครับ พอดูไประหว่างเรื่องนี้เริ่มเฉยๆนะครับ แต่หลังจากที่ Aladdin นะครับ ได้เข้าไปยังถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมได้ได้ตะเกียงวิเศษมาเมื่อจีนี่โผล่ตัวออกมา หลังจากนั้นก็สนุกมากๆเลยครับ บอกเลยว่ามากๆนะสำหรับผมนะครับ เออ เพราะว่าเออความสนุกจีนี่เหมือนเป็นตัว entertain ของเรื่องเลยอะไรก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปก็เป็นความรู้สึกเกี่ยวกับเพลงนะครับ เพลงของหนังเรื่องนี้เนี่ย หนังเรื่องนี้เป็น The Musical ใช่ไหมครับ เพลงนี้ก็มันจะเออมีทุกตอนเลยนะครับ ถ้าตัดเพลงออกนี่หนังก็น่าจะไม่ถึงชั่วโมงมั้งครับ <laughs> น่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เออพอเราตัดเพลงออกเนี่ยสมมุติว่าตัดเพลงออกนะครับ แต่เพลงก็ผมคิดว่านะ นี่ผมยังไม่ได้ดูซาวด์แทร็กนะครับ ดูเป็นพากย์ไทย ผมคิดว่าซาวด์แทร็กน่าจะดีกว่านะครับ เหมือนกับเพลงไทยเหมือนกับมันแปลงมา แล้วก็ความคล้องจองอะไรมันก็ไม่เหมือนกับอ่าภาษาอังกฤษโดยแท้ๆนะครับ ใครที่ดูซาวด์แทร็กมานะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันหน่อยเร็ว มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันหน่อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ โอเคครับผมต่อไปนะครับบทโดยรวมและอารมณ์โดยรวมนะครับ ก็คืออารมณ์โดยรวมเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับผมชอบมาก เต็มสิบนี่ให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับเรื่องนี้พลาดไปได้ยังไงตั้ง สองสาม ปีเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปีอ่าสองพันสิบเก้านะครับแต่ผมเพิ่งได้ดูคิดดูนะครับ เพิ่งได้ดูจริงๆเลยนะครับผม บ้าจริงอะไรจริงนะครับวิลสมิธก็แสดงได้สุดยอดมากเลยนะครับเป็นยักษ์สีน้ำเงินเนี่ย เจ๋งมากเลยนะครับ พี่จบอะไรคืออะไรครับผมเรียนจบเลยครับเรียนจบวิศวะคอมพิวเตอร์ครับผม <laughs> ไม่ใช่วิศวะสิวิทยาการคอมพิวเตอร์เออลืมแล้วสบายดีครับผมนี่ เอฟ ซี จากสปป.ลาวแน่เลยนะครับ ตำนานเดิมของนิทานเรื่องนี้ค่อนข้างดิบอ๋อนะครับน่าจะหามาอ่านให้ทุกๆคนฟังนะครับเนาะเป็นตำนานเดิมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ใครที่ ยัง ไม่ได้ดูนะครับผมข้ามไปก่อนเลยกดปิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับผมต่อไปจะเป็นการสปอยแหลกนะครับ ย้ำนะฮะเป็นการสปอยแหลกอยู่เนอะนะฮะนี่นี่นี่เจ้าหญิงจัสมินนะครับคนนี้บอกเลยสวยงามมากนะครับคมชิบหายเลยผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตาคมผมยาวนะครับผมสวยใช่ไหมเลยอ่ะ โอเคครับอันนี้ก็คือจาฟานะครับ เจ้าตัวร้ายนะครับผมมันคืออะไรมหาเสนาบดีจาฟานะครับ นี่นะครับงูบ้องหลาที่ไม้เท้าของมันนี่แหละตัวสะกดจิตเลยนะครับผม โอเคครับต่อไปเป็นการสปอยแหลกนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวปิดเลย <laughs> ไปดูก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเล่าแบบอ่าทำความเข้าใจตามภาษาผมเองนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดนะฮะก็ได้เริ่มที่อ่า เขาเรียกอะไรล่ะเมืองอาหรับนะครับผมเมืองอาหรับ มีชื่อว่าอัคคาบานะครับนี่เมืองนี้เลย เมืองอัคคาบา you know อ่าฮะนะครับพี่มาเล่น Free Fire Max เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวชวนเล่นเกมอย่างเดียวเลย ตำนานอาหรับจริงๆสิบแปดบวกขอบอกไว้เลยอ๋อครับผมจินนี่สุดใจ <laughs> จินนี่สุดใจเกเรนะพระเอกหล่อครับใช่ใช่พระเอกก็หล่อเหมือนกันนะครับนี่นะฮะก็คือพระเอกของเรานะผมที่พี่แกกำลังปีนป่ายหนีอ่าพวกตำรวจอยู่นะเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นขโมยนะฮะ นี่ไงครับพระเอกสุดหล่อของเรานะผม รู้สึกว่าพี่แกเป็นนักแสดงละครเวทีนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะ หนึ่งเป็นนักแสดงละครเวทีด้วยนะครับ โอเคครับผมไปกันต่อนี่นะก็คือเจ้าหญิงนะฮะ ซึ่งครั้งแรกที่ อาลาดินมาได้มาเจอกับเจ้าหญิงนะเพราะว่าเจ้าหญิงเนี่ยมาขโมยของให้กับเด็กนะครับเพราะว่าเด็กในเมืองของเจ๊แกเนี่ยแร้นแค้นมากเลยนะครับรู้สึกว่าจะมาขโมยผลไม้อาหารอะไรให้ให้เด็กนะครับเออแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยโดนจับไปนะครับไม่ใช่โดนจับสิโดนเออโดนจับนั่นแหละ เจ้าเจ้าของจับได้นะครับแล้วก็อาลาดินเนี่ยได้ ให้กำไลข้อมือกับเจ้าของอ่าของ ผลไม้นั่นไปนะครับแล้วก็พี่แกก็ให้ปุ๊บแล้วก็ขโมยกลับมาปั๊บเลยนะครับผมเจ้าหญิงนี่ตกใจกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ผมดูแล้วโคตรสนุกนะครับใช่ใช่สนุกมากเลยนะฮะ และนี่นะครับหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แบบคุยดูดีกันนะผมและได้รู้ว่าอ่าพระเอกเนี่ยอยู่กับอาบูลิงของเขานะครับสองคนอยู่ที่แบบกระท่อมร้อยๆนะครับ ที่ไม่ใช่กระท่อมสิเป็นเหมือนกับป้อมอะไรร้ายๆสักอย่างหนึ่งนะครับผมและหลังจากนั้น เอ่อเมื่อนางเอกจะกลับนะครับ พระเอกก็หาไอ้กำไลข้อมือเธอไม่เจอนะครับเพราะว่าอาบูเนี่ยเอาไปเอาไปลักซ่อนนะครับเอาไปแอบนะครับทำให้เธอคิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นขโมย นิสัยไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับผม ต้องดูแชทการคุยของเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับอ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอนิเมะผู้ชายนะครับ อะไรเนี่ยนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหญิงของเรานะผมก็ได้ไปโชว์ตัวให้กับเจ้าชายต่างๆนะผมที่มาจีบเจ๊แกนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ย พ่อของเธอเนี่ยไม่อยากให้เธอเป็นสุลต่านนะครับเป็นสุลต่านเหมือนกับเป็นเจ้าเมืองอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อยากให้เธอ สมรสนะครับกับเจ้าชายแล้วก็ให้เจ้าชายมาดูแลเมืองนะครับแต่เจ๊แกเนี่ยอยากเป็นสุลต่านเองนะครับเพราะว่าเจ้าชายจากเมืองอื่นเนี่ยนะครับน่าจะไม่ดีเท่าเธอเองอะไรแบบนี้นะครับผม นี่ครับสวยวิ้งกันเลยทีเดียวส่วนไอ้นี่นะครับก็คือจาฟา เป็นตัวร้ายนะครับผมซึ่งมันเนี่ยต้องการจะยึดบัลลังก์จากพ่อนางเอกนะครับ ต้องการจะยึดเลยนะครับผม มันก็เลยคิดแผนนะครับ ไปหาตะเกียงวิเศษนั้นนะครับแต่ส่งไปกี่คนครับก็ตายหากันหมดเพราะว่าในถ้ำนั้นนะครับต้องการคนที่อยู่ไม่เสถียรนะครับเดี๋ยวก่อน นะครับในคืนหนึ่งนะครับผมพระเอกเนี่ยต้องการจะเอา กำไลข้อมือมาให้กับนางเอกคืนนะครับและมันก็ทำให้ ไอ้นกแก้วของจาฟาเนี่ยเห็นแล้วก็มันก็ไปบอกจาฟานะครับแต่ว่าพระเอกก็ให้คืนได้ พระเอกให้คืนได้ไหมไม่วะไม่วะ <laughs> นะครับให้พระเอกจนพระเอกแอบแอบเข้าในห้องของนางเอกได้นะครับแล้วก็ให้นั้นคืนแต่พี่แกเนี่ยก็แอบเอาอีกอย่างหนึ่งมานะครับผมแล้วก็นั่นนางเอกไปอีกคืนนึงนะครับผมเออนะครับเหลี่ยมจริงๆแล้วพระเอกเรานะครับผมแล้วก็จาฟาก็ได้เล่าถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็น โจรเหมือนกับพระเอกนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้มันจะเป็นราชาในแบบเสือนะครับทำส้นตีนอะไรก็แล้วแต่นะครับผม <laughs> นะฮะแล้วก็พระเอกก็เข้าไปได้นะครับเพราะว่าพระเอกคือเพชรในตมนะครับผมโอเคจวนพระเอกเนี่ยได้เจอกับนี่ตะเกียงวิเศษว่ะเฮ้ยอ่ะฮะเจอกับตะเกียงวิเศษนะครับแต่ว่าที่นี่มีกฎก็คือห้ามไปโดนอะไรอื่นๆนะผมห้ามไปโดนสมบัติอื่นๆแต่แล้วนะฮะเจ้าลิงอาบูมันก็ดันนะครับตกหลุมรักพลอยจนไป แตะพลอยเข้าให้นะครับจนทำให้ที่เนี่ยระเบิดเถิดเทิงนะครับผม แต่ดีว่าพระเอกเนี่ยได้ไปช่วยอันหนึ่งไว้นะครับ จนพระเอกสามารถรอดมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้นะครับแต่แล้วพี่แกก็ติดอยู่ในนี้นะฮะและก็บังเอิญ เขาเนี่ยได้ไปถูตะเกียงนั้นจนไอ้จีนี่ออกมานะครับพระเอกนี่ก็งงเลยมันมีอะไรอยู่ในนั้นได้ไงวะเนี่ยนะฮะ จีนี่นี่ก็งงเลย มันไม่เสถียรเหรอครับ เดี๋ยวนะ มันไม่เสถียรได้ไงเนี่ย งง งงจังเลยงงนะครับ <laughs> มันไม่เสถียรนะครับผม ไม่เสถียรเหรอมีคนบอกว่าไม่เสถียรนะครับ โคตรมันเลยอยากกินตัวสีฟ้าเดี๋ยวนะ <laughs> ฮะและจีนี่มันก็ได้บอกนะผมว่ามันเนี่ยคือยักษ์นะมีพลังอันสูงส่งนะผมแต่ก็โดนขังเอาจะให้มันเนี่ยรับใช้เจ้านายของมันคนที่ถูตะเกียงนะครับแต่พระเอกก็ไม่รู้นะว่าจะขออะไรดีนะครับและแต่แล้วนะผมพี่แกก็ได้ขอให้พา เขาเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับไอ้จีนี่มันก็คิดว่าเออ คงจะเป็นคำขอของพระเอกแน่นอนเลยแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นคำขอของเจ้าลิงนี่ต่างหากนะครับผมเพราะว่าแต่พระเอกเป็นคนพูดให้นะครับเหลี่ยมจริงๆแล้วพระเอกเราหลังจากนั้นนะผมอ่ามันก็ได้บอกว่ามันจะเสกอะไรก็ตามนะครับเท่าที่พระเอกต้องการเลยนะครับ พระเอกนี่ก็เข้าทางเลยสิครับอยากจะจีบเจ้าหญิงนะครับผมแต่ว่าตัวเองนี่เป็นแค่โจรกระจอกนะ เขาก็เลยเจ้าชายนะครับนี่หล่อกันเลยทีเดียวนะครับมีชื่อว่าเจ้าชายอาลีนะฮะ เจ้าชายอาลี เหมือนไม่ได้งงเลยครับอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมีเจ้าเจ้าหญิงจัสมินขี้แตกอะไรคืออะไรวะเนี่ย ยักษ์สีฟ้าขบวนขันหมากของเจ้าชายนะครับก็มาไม่ใช่ขันหมากสินะครับเป็นขบวนอ่าตอนนี้นะผมที่อ่ามันเป็นแสดงดนตรีนะครับผมร้องเพลงอะไรแบบนี้สนุกมากเลยนะเป็นภาษาอังกฤษนี่คงจะสนุกมากๆเลยนะผมแต่กูฟังไม่ออกนะครับ <laughs> บ้าบอ บ้าบอจริงเชียว เดี๋ยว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  พี่แบนมันทีเหอะนะครับไว้เหรอพี่โอเคแบนก็แบนวะเฮ้ย <laughs> เออ เป็นไง <laughs> แบนแล้วนะครับ <laughs> โอ้มันนั้นมากเลยอ่ะ เออ โอเคครับผมแบนไปแล้วนะครับผม <laughs> เน็ตไม่เสถียรเพราะจัสมินขี้แตกเหลืองโอเคครับผม แบนเขาทีครับโอเคแบนไปแล้วนะครับแบนไปแล้วเออนะครับผมไม่ได้นะครับผมนิสัยไม่ดีแบบนั้นนะครับเด็กๆไม่ควรอ่ารับชมนะครับ <laughs> ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมโอเค นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้เข้ามาคุยกับเจ้าหญิงนะครับแต่ว่าครั้งแรกที่ทั้งสองเจอกันนะครับเจ้าชายอาลีกับเจ้าหญิงจัสมินนะครับ ทั้งสองเนี่ย แบบไม่ค่อยถูกหน้ากันเลยเพราะว่าพระเอกเนี่ยจะขายแยมให้กับเจ้าหญิงนะครับ มามันก็ทำให้การพบกันครั้งแรกของสองคนนั้นไม่มาเป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมและในคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงนะครับแล้วก็พระเอกเนี่ย ก็โดนอ่าจีนี่นะมาอีกแล้วหรือวะเนี่ย เออ กูซ่อนผู้ใช้เลยนะครับใครที่พิมพ์แบบซ้ำๆไปมานะครับ <laughs> มันรำคาญเพื่อนนะครับ เออ ไม่ดีเลยนะครับผม แบนคนสามสิบคนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูรายการคุยไปเรื่อยของเราใน อี พี รู้พี่เป็นผู้หญิงเดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะไม่ใช่ <laughs> เสียงกูเป็นผู้หญิงหรือวะเนี่ยนะฮะโอเคไปต่อ เจ้าหญิงจัสมินหน้าคมนมสวยของเรานะผมก็แบบเฉยๆกับพระเอกนะฮะเพราะว่า พระเอกเนี่ยเต้นแบบสุดโต่งเลยนะครับจนเจ๊แกตกใจนะครับจนวิ่งหนีหายไปเลยนะฮะแต่ในคืนนั้นครับผมแต่ในคืนนั้นฮะเหมือนกับจีนี่นี่หลงรักเพื่อนของนางเอกอีกคนนะครับเป็นเจ้าเป็นคนใช้ของนางเอกอีกคนนะครับผมแล้วก็ทำให้ช่องโหว่เกิดขึ้นพระเอกก็ได้มาชวนเจ้าหญิงนะฮะพูดคุยแล้วก็ได้พาเจ๊แกเนี่ยไปขี่พรมเล่นนะครับผมฉากนี้ก็เป็น The Musical ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับเพลงเพราะมากนะฮะเพลงเพราะจริงๆนะผม แอบมีกิ๊กจัสมินนะครับผม <laughs> มาอีกตัวแล้วนะครับเหรอตัวไหนตัวไหน <laughs> อ่าออกจากที่ ได้พอพระเอกกลับมานะครับ ไอ้นกแก้วคนดีคนเดิมของไอ้จาฟานะครับมันก็ได้เห็นว่าพระเอกเนี่ย เป็นเหมือนครับให้พระเอกบอก นะครับว่ามันเนี่ยคือใคร ว่าพระเอกเนี่ยคือใครนะครับคืออลาดินหรือเปล่าและมันก็ได้ผลักพระเอกตกไปเลยตกน้ำไปนะครับผม เออแล้วก็ อ่าลิงอาบูนะครับก็ได้ไปเอาตะเกียงนะครับโยนให้พระเอกแล้วก็มือของพระเอกเนี่ยก็ดันไปโดนด้วยนะครับได้ขอเป็นครั้งที่สองนะครับผมเพราะว่าจะได้ช่วยพระเอก เอาไว้นะครับ โอเคกันต่อเนื่อง อ่าเล่าอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมกินน้ำก่อน อืม อ่า <laughs> ขอกินน้ำก่อน นะครับแล้วก็หลังจากเอ่อตอนนี้พระเอกเหลือพรอีกหนึ่งข้อใช่ไหมครับและพระเอกก็เคยสัญญากับ อ่าอ่าจีนี่เนี่ยเอาไว้ว่าพี่แกเนี่ยจะปลดปล่อยให้จีนี่เป็นอิสระนะครับแต่ว่าต้องใช้พรของพระเอกนะครับ แต่ถ้าพระเอกเป็นแบบแบบนี้ต่อไปนะครับสุลต่านนะครับผมว่าเออเจ้าชายอาลีเนี่ยได้หนีกลับไปแล้วนะครับแต่ว่าฟาก็ได้ไปขโมยอ่า ตะเกียงนะครับจากอลาดินมานะครับจนทำให้มันเนี่ย ได้ขึ้นครองเป็นเอ่อสุลต่านของเมืองนะครับ เออได้ขึ้นครองเป็นสุลต่านเลยนะฮะแต่มันก็ยังไม่หนำใจนะเพราะว่า มันเนี่ยยังมีพลังไม่มากพอนะครับผมพี่แกก็เลยขอพรให้เป็นเขาเรียกอะไรอะพ่อมดนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับผมอ่าฮะ ผมคือคนที่กินข้าวช้าที่สุดในโลก ยังกินไม่หมดเลยเดี๋ยวก่อนนะครับผม <laughs> Free Fire เหรอมี Free Fire อะไรด้วยเนี่ยเริ่มยังเริ่มยังนะครับผม อ๋อ จี จี คืออะไรวะ นะครับใครเข้ามาก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้ก็แบบคุยไปเรื่อย อี พี สองนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ย จาฟามันก็ได้บังคับนะครับผมให้ ให้พ่อของนางเอกเนี่ยนะครับทนทุกข์ทรมานจนทำให้นางเอกของเราเนี่ยยอมแต่งงานกับมันเลยนะครับมันอยากแต่งงานกับเจ้าหญิงนี่เองนะครับและมันก็ได้ส่งเอ้ยและมันก็ได้เปิดเผยอลาดินให้กับทุกคนรู้นะครับว่าเจ้าชายอาลีเนี่ย ไม่มีจริงหรอกครับ มันมีแค่อลาดินเท่านั้นนะผมโจรโจรกระจอกงอกง่อยนะครับ อ่า พี่แบนผมสแปมหน่อยครับเดี๋ยวก่อนคืออะไรคืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยเน็ตเป็นอะไร มันกระตุกเหรอครับหรือว่าอะไรครับเนี่ย เห็นมีคนโพสต์หลายเห็นมีคนคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วนะครับ อ่าแล้วพระเอกเนี่ยเอาต่อต่อต่อนะครับ <laughs> แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ถูกส่งไปยังดินแดนที่แสนหนาวเหน็บนะครับและตอนนี้จีนี่ก็ช่วยพระเอกไม่ได้นะเพราะว่าเจ้านายของมันก็คือจาฟานะครับอ่าเจ้านายของมันเปลี่ยนแล้วนะครับผมก็คือจาฟานั่นเองนะครับแต่แล้วจีนี่เนี่ยก็ได้ส่งเจ้าพรหมนะครับผมไปช่วยพระเอกเอาไว้ได้นะครับและพระเอกเนี่ยก็ได้ซิ่งกลับมานะครับ ขัดขวางงานแต่งของเจ้าหญิงกับจาฟานะครับผมแล้วก็มันก็ได้ชิงตะเกียงไปด้วยนะครับและหลังจากนั้นนะผมไอ้นกแก้วเนี่ยก็ได้เปลี่ยนตัวเป็นนกยักษ์นะครับ แล้วก็พระเอกก็วิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะครับผม แต่สุดท้ายนะครับ เจ้าพรหมนั้นก็แหกมาเลยนะเพราะว่าโดนเจ้าจาฟาจัดการนะครับผม เออสงสารเจ้าพรหมมากเลยนะพระเอกของเรานะครับ <laughs> ผมคิดว่าเจ้าพรหมนี่คือพระเอกมากกว่าอลาดินอีกนะครับเออ เพราะว่าอลาดินเนี่ยเหมือนกับโดนเจ้าพรหมช่วยมาตลอดเลยนะครับ โอเคครับผมต่อเลย เอากู <laughs> มีภาพแค่นี้เองเลยนะครับหลังจากนั้นก็ อาจะอลาดินเนี่ยก็ก็ใช้กลลวงนะครับคำลวงของ พี่แกเนี่ยบอกว่าจาฟาเนี่ยยังไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรอกเพราะว่าจาฟาเนี่ยเป็นรองอ่าพลังของเป็นรองจีนี่นะครับเพราะว่าจีนี่เนี่ยมีพลังมากกว่าจาฟาซะอีกนะครับพระเอกก็ได้ปั่นหัวมันเลยนะครับปั่นหัวมันนะผมละเอียดยิบ <laughs> ละเอียดยิบเลยนะครับผม แล้วก็จนทำให้ไอ้จาฟาเนี่ยได้ขอต่อจีนี่นะครับว่ามันเนี่ยอยากเป็นผู้ที่มีพลังที่สุดมากมากที่สุดในจักรวาลนะครับจนทำให้มันเนี่ยกลายเป็นเทพเจ้าสุดเลยนะครับผมใช้พลังต่างๆได้ด้วยแต่นั่นนะเป็นกลลวงของ อ่าพระเอกนะครับเพราะว่าคนที่มีพลังสูงที่สุดในโลกนะครับ สูงที่สุดในจักรวาลเนี่ยจะโดนขังนะครับเหมือนกับจีนี่จีนี่มีพลังเยอะอะไรแบบนี้นะครับผมจนทำให้ไอ้จาฟาเนี่ยโดนขังในตะเกียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้จาฟามันก็ได้เอานกแก้วสุดที่รักของมันไปด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับจะสุลต่านก็ได้ มอบตำแหน่งสุลต่านให้กับเจ้าหญิงนะครับแล้วก็บอกเจ้าหญิงด้วยว่าสามารถเปลี่ยนกฎอะไรก็ได้นะครับซึ่งเมืองนี้ก่อนหน้านี้จะซึ่งเมืองอัคคาบาเนี่ยครับก่อนหน้านี้จะมีกฎก็คืออ่าเหมือนกับเจ้าหญิงห้ามแต่งงานกับคนธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับแต่หลังจากที่อ่าจัสมินขึ้นเป็นเจ้าขึ้นเป็นสุลต่านนะครับเธอก็ได้เปลี่ยนกฎนะครับผมและได้มารักกับเอ่อ Aladdin เลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เออลืมบอกไปข้ามไปได้ไงวะเนี่ยเออนะครับพระเอกก็ได้ขอพรข้อสุดท้ายนะครับให้ จีนี่เนี่ยครับปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะครับผมจนพี่แกกลายมาเป็นมนุษย์นะครับและได้รักกับอ่าคนรับใช้ของนางเอกเลยนะครับผมเออประมาณนี้นะฮะ มีหนังจีนี่เวอร์ชั่นหนึ่งโหดมากแต่มันจริงจังครับผมชอบมันดูสนุกมี สมเหตุสมผลดีนะครับอ๋อมีหนังจีนี่แยกเดี่ยวด้วยเหรอครับเป็นของอินเดียหรือเปล่าวะเนี่ย พี่ครับการบ้านผมยากชิบหายมึงก็ทำไปเถอะนะครับพี่ชายทำ YouTube กี่ปีแล้วนะครับ เออถ้าทำตั้งนับตั้งแต่ทำ YouTube จริงๆนะประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ สี่ห้า ปีแล้วนะครับถ้าใครหาช่องผมเจอช่องแรกสุดผมเจอนะครับ บอกเลยเกรียนมากนะครับตอนนั้นเปิดหน้าอะไรด้วยนะครับตอนนั้นอ้วนอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ช่องนี้เพิ่งทำมาได้สองปีนะครับประมาณสองปีนะครับ สวัสดีครับพี่นะฮะทำการบ้านให้หน่อยเดี๋ยวก่อน ไม่ดีนะครับพี่ครับพี่ครับอะไรครับเนี่ยทำ YouTube กี่ปีโอเคอ่านไปแล้วนะครับผม ผมวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดเดียวเดี๋ยวอันนั้นมันกระจกวิเศษไหมวะ <laughs> จบยังครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเออจบจบแล้วนะครับผมสปอยจบแล้วนะครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ผมเนี่ยชอบ ชอบนะถ้าตัด ถ้าคือปกติผมเนี่ยไม่ชอบหนังที่เป็น musical อะไรแบบนี้นะครับผมการ์ตูนดิสนีย์ที่ร้องเพลงร้องเพลงเนี่ยผมข้ามหมดเลยนะครับแต่หนังเรื่องนี้แปลกนะมันฟังได้เรื่อยเออชอบจริงนะมันฟังได้เรื่อยๆเลยนะผมพี่ครับสมิธ ฮาสมิธฮามากครับอ๋อวิวหมายถึงวิลสมิธใช่ไหมครับผมวิเศษใครงามเลิศยังไม่จบอีกนะครับดูไวกิ้งพิชิตมังกรสี่ยังมันเป็นหนังสั้นอันนั้นเขาไม่เรียกว่าเป็นภาคสี่นะครับมันกลับเป็นภาคแยกสั้นๆอะไรแบบนี้นะผมหลังจากที่พี่ครับแล้วก็ เขี้ยวกุดแยกทางกันนะผมแล้วก็เขี้ยวกุดก็มีลูกอะไรแบบนี้นะครับผมเคยเคยดูนะเคยดูแต่มันไม่ใช่เป็นภาคสี่นะครับภาคสี่ยังไม่มานะครับผม ช่องแรกพี่ชื่ออะไรไม่บอกนะครับไม่บอกเดี๋ยวไปหาเจอ <laughs> พี่ดูมาแล้วเหรอครับใช่ใช่ครับดูมาแล้วนะครับก็เลยเอามา เอ่อให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมมาเล่าๆกันฟังนะฮะเผื่อใครยังไม่ได้ดูบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคิวต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นคุยไปเรื่อยเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับรายการใหม่นะครับเนาะ คุยแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เสียงไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นหนังจีนี่แบบไม่เกี่ยวกับดิสนีย์ครับขออะไรได้ตามนั้นแต่จะเป็นไงอีกแบบโอ้ เฮ้ยเหมือนเหมือนเคยดูนะ เออที่ขอนู่นแต่ว่ามันเกินไปแบบนี้ใช่ไหมเดินทะลุจริงๆอะไรวะเนี่ย พี่ทำอะไรอยู่ที่หลังพระเอก เดี๋ยวไม่ใช่ลิงกูเดี๋ยวก่อนกูไม่ใช่ลิงบ้าบอนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมนะครับ คลิปหนึ่งคุยกันสักครึ่งชั่วโมงก็โอเคแล้วนะผมคอไม่ค่อยดีอยู่ด้วยช่วงนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสวีเดสวัสดี